กาแฟน่าน...บูม ช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ไทยมีปริมาณความต้องการใช้เมล็ดกาแฟเฉลี่ยปีละ 78,953 ตัน เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 6.48% ขณะที่เราสามารถผลิตได้แค่ปีละ 26,161 ตัน หรือแค่ 33% จากความต้องการทั้งหมด ข้อมูลจากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ระบุปี 2562 ไทยส่งออกกาแฟสำเร็จรูปเพิ่มขึ้น 22,928 ตัน มูลค่า 2,633 ล้านบาท เป็นอันดับที่ 11 ของโลก กาแฟจึงนับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยที่มีอนาคต โดยเฉพาะจังหวัดน่าน แหล่งผลิตกาแฟที่สำคัญของประเทศ เนื่องจากพื้นที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 700 เมตร อากาศหนาวเย็น เหมาะสำหรับกาแฟที่สำคัญมีอัตลักษณ์โดดเด่นเรื่องรสชาติ ความหอม จังหวัดจึงมีแผนพัฒนากาแฟ มุ่งเน้นส่งเสริมการปลูกกาแฟคุณภาพตามมาตรฐาน GAP พร้อมกับสร้างแบรนด์น่านแบรนด์ สถานการณ์ด้านตลาดปี 2563 มีแนวโน้มความต้องการเมล็ดกาแฟจังหวัดน่านเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ทั้งจากตลาดในพื้นที่และจังหวัดอื่น ด้วยปริมาณความต้องการสวนทางผลผลิตทำให้เกษตรกรขายได้ราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ 80% นิยมขายผลเชอรี่ โดยรวบรวมผ่านกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อแปรรูปเป็นเมล็ดกะลา และสารกาแฟจำหน่ายให้แก่พ่อค้าทั้งในและนอกจังหวัดอีก 15% ขายให้จุดรับซื้อรายย่อยในพื้นที่ ได้แก่โรงคั่วกาแฟและอีก 5% ขายให้จุดรับซื้อรายใหญ่ในท้องถิ่น เช่น น่านดูโอคอฟฟี่ เดอะมง เพื่อนำผลผลิตไปแปรรูปเป็นกาแฟกะลา และสารกาแฟขายส่งให้กับพ่อค้า ปัจจุบันธุรกิจด้านการผลิตเมล็ดกาแฟ ร้านกาแฟเติบโตอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้น่านมีอัตราการขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้นราวปีละ 10% ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยรัฐ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ